อ่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชม ชาว Yota Yongburee ทุกคนนะครับ กลับมาไลฟ์อีกครั้งในรอบเดือนกว่า นะครับ หลังจากที่สารภาพเลยนะ เดือนที่แล้วแอดก็เคยไลฟ์ นะ สรุปรถใหม่ แต่ fail นะฮะ ขอออกตัวก่อน เพราะว่าณช่วงวันที่เราไลฟ์วันนั้นเนี่ย นะ เดี๋ยวขออนุญาตแล้วกัน ณวันที่ถ่ายวันที่อัด ตอนนั้น เนี่ยผม เรียกว่านะไลฟ์เดือนปกติใช่ไหมแต่ว่า timing เรื่องของเวลาอะไรต่างๆนานา มัน ไม่ได้จริงๆนะครับ เลยทำให้ผมเนี่ย อ่ะ ขอเรียกว่าหยุดไลฟ์กระทันหัน นะครับ แล้วก็เราจะไม่ไลฟ์ต่อเลยในเรื่องของสรุปรถใหม่นะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ ในช่วงหลังจากนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ว่าในปีนี้จะมีอะไรเข้ามานะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ครับ นี่เป็นแบบไลฟ์แบบจริงจังครั้งแรกนะ จริงๆจังๆเลย นะครับ แต่ว่าจะพาแบบชมรอบคันในเรื่องของช่วงสดในด้นสดนะครับบุก Car Live อ่านว่าบออุกบุกวัก CAR วัก LIVE นะครับ วันนี้ก็ เปิดไลฟ์มาที่นี่เลยครับเซ็นทรัลโคราชเนาะวันนี้ก็เป็นช่วงของการเรียกว่า เป็นถึงช่วงของการจัดงานแสดงรถยนต์นะครับ ที่เป็น ประเภทว่ารวมค่ายรถยนต์หลายๆค่ายเนี่ยมาออกงานขายรถพร้อมกันตู้มเดียวในห้างสรรพสินค้านะครับ เป็นแบบงานแรกของปีเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่งานของเซ็นทรัลโคราชออโต้โชว์ 2025 นะครับผมงานเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ จัดยาวไปจนถึงต้นมีนาคม กันเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าไอความน่าสนใจของงานในครั้งนี้คือ มีรถยนต์แบรนด์ใหม่มาโชว์ตัวครั้งแรกในโคราชนะครับ แต่ทว่า หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ออกมาในวันนี้นะ สารภาพเลยนะ ตอน Motor Expo ปลายปีที่ผ่านมา เกือบจะได้ชมคันจริงแล้ว แต่สุดท้ายแอดก็พลาดเพราะเนื่องจากวันนั้นเนี่ยคนมันเยอะ คนดูเยอะเลยไม่มีโอกาสได้แบบ ได้ touching รอบคันแบบเต็มที่เท่าไหร่นะ วันนี้ก็อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วฉวยโอกาสแล้วกันพี่น้องครับ ขอทุกท่านทำความรู้จักกับ ค่าย ในเครือของฉางอันนะครับผม ก็จะเป็นเดี๋ยวนะ วันนี้ก็ขออนุญาตใส่หูฟังด้วยถอดไปด้วยแล้วกันเพราะว่า นะ ลองดูก่อนนะว่า เสียงเข้าไม่เข้านะครับผมเนาะ วันนี้ไปทำความรู้จักกับนี่ครับ Avatr แบรนด์พรีเมียมไฮเทค ของเครือฉางอันนะครับหลายคนก็ทราบกันดีแล้วฉางอันเนาะก็เป็นหนึ่งในแบรนด์รถจีนที่แบบยักษ์ใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดของทางฝั่งจีนเนาะค่ายรถที่มีอยู่ในเครือตอนนี้ก็มีอยู่หลากหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับก็จะมีตั้งแต่ฉางอันปกติก็จะเป็นแบบกลุ่มรถนั่งเครื่องยนต์สันดาปเพียวๆนะครับหรือจะเป็นพวกนีโวที่เป็น สายแบบ พลังงาน New Energy นะครับหรือว่าเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น XEV นะครับแต่ว่าราคาจะย่อมเยา กว่านี้นะครับผมแล้วก็ Deepal อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเป็นสายแบบ mainstream กึ่งพรีเมียมแต่อันนี้คือแบบพรีเมียม พรีเมียมไฮเทค นะครับของค่ายฉางอัน นะซึ่งเป็นการจับมือระหว่าง3พันธมิตรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของฉางอันเองเนาะเป็นผู้ที่เรียกว่าอ่ะจะ develop รถคันนี้โดยตรงนะครับผมในเรื่องของพัฒนาตัวรถแล้วก็ทำ R&D ต่างๆ R&D ต่างๆนานานะครับแล้วก็มี CATL เจ้าพ่อแบตเตอรี่แน่นอนฮะทำเรื่องของไอ้ระบบ พลังงานไฟฟ้าของเขาแล้วก็ในส่วนของ ตัวไอ้อะไรนะ power train แล้วก็แบตเตอรี่แน่นอน CATL ถนัดอยู่แล้ว แล้วก็หัวเว่ยอันนี้ก็เป็นเจ้าพ่อสาย tech นะครับผมก็เลย มามีส่วนร่วมในเรื่องของระบบ Entertainment แล้วก็ ADAS ของเขา นะครับโดยตัว Product ที่เอามาจำหน่ายในประเทศไทยของ Avatr ตอนนี้จะเป็น Avatr 11 หรือ Avatr 11 นะครับผมเป็นแบบ SUV ตัว flagship ของค่าย Avatr ที่มี อยู่ณเวลานี้นะตัวที่เอามา โชว์ในงานดังกล่าวครั้งนี้จะเป็นแบบรุ่นท็อปสุดของเขาเลยเนาะจะเป็นตัว All Wheel Drive ไม่ใช่ All Wheel Drive สิเป็นตัวพรีเมียมของเขา นะครับค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 2,299,000 นะครับสเปคของเขามากับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวเนาะ313แรงม้าแรงบิด370นิวตันเมตรแบตเป็นลิเธียมไอออน NMC นะครับ9ไม่ใช่90สิ 116.79 หรือ 75 ไม่แน่ใจแต่อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ มากับ range ระยะทางชาร์จ1ครั้งวิ่งไกลนะครับ680กิโล NEDC นะครับขับเคลื่อนล้อหลังเพียวๆไม่ใช่ all wheel drive เนาะ detail ก็แน่นอนฮะภายนอกดีไซน์ก็แบบ futuristic อยู่นะ หลายคนคงน่าจะชอบ นะครับผมแล้วก็ไฟหน้าของเขานะนี่ ไฟหน้าจริงๆนะครับก็จะอยู่ด้านใต้เนาะใครคิดว่ามันคือไฟตัดหมอกแต่จริงๆคือไฟหน้านะครับไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะเทรนด์รถสมัยใหม่คือไฟหน้าไปอยู่ตรงนี้ เยอะเลยนะครับแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นแบบเส้น daytime นะครับนี่ พร้อมแบบไฟเลี้ยวในตัวนะเห็นเส้นแบบนี้หลายคน อันนี้มุมด้านซ้ายถ้าเป็นมุมด้านขวานะคุณผู้ชม บางคนเนี่ย มีคนบอกมาว่า มันนี่เลยมันไปพ้องกับคำภาษาไทยเลยเว ครับฟังไม่ผิด นะฮะแล้วก็นี่กันชนด้านหน้านะจะเป็นแบบลิ้นดำนะครับผมเผื่อว่าจะเป็นแบบ active หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยเซนเซอร์มีให้แบบรอบคันเลยนะล้อกันบ้างล้อคันนี้เป็นแบบแม็กสี two-tone นะฮะโอ้โหแล้วขนาดของเขานี่ไซส์ใหญ่ใช่ย่อยนะประทานโทษ ขนาดของเขาจะอยู่ที่เนี่ย265/40 R 22นะ ไซส์ใหญ่บ้านบึ้ม ก็เลยทีเดียวเนาะนี่กระจกข้างเขา สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวกล้องก็รอบคันนะครับมือจับประตูก็เป็นแบบซ่อนรูปนะฮะ แล้วก็ชายล่างสีดำนะครับมีสลักคำว่า Avatr ตรงนี้ จะนะ นี่ เดี๋ยว สลับนี้นิดนึง นะฮะแล้วกระจกด้านหลังนี่นะโอ้โหประทานโทษนะครับเนี่ย คือทาง Changan Avatr เขาเองเนี่ย เขาตั้งใจว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นแบบสปอยเลอร์ในตัวนะ ก็เลยทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันแบบ เรียกว่า ตีบเนี่ย หนาๆตันๆแบบนี้เลยส่งผลทำให้เนี่ยไอ้ตัวฝั่งกระจกบานหลังนี่มัน ขนาดแบบ เหลือแค่นี้คุณผู้ชม เชื่อเลยว่าทัศนวิสัยเนี่ยมองยากแน่นอนแต่ว่าทุกปัญหาย่อมมีทางแก้เป็นยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันนะนี่แล้วก็มีกล้องข้างหลังนะนี่มาเป็นกล้องคู่เลยแล้วตรงนี้เผื่อๆน่าจะเป็นไฟถอยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไฟท้ายเนี่ย LED แบบเรียวยาวมาเลยนะคุณผู้ชม นี่ เรียวยาวมาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จนะครับแต่ว่าถ้าจะเปิดได้ก็น่าจะเปิดจากข้างในรถเนาะจริงๆแอดก็เคยลองเล่นมาก่อนหน้านี้แหละแต่ว่าเปิดไม่ออกนะ น่าจะเปิดจากข้างในมากกว่านะแล้วก็นี่แถบกระชายกันชนท้ายนี่ แบบสีดำ ลิบลิบลีลีเนาะคุณผู้ชมนี่แพลตฟอร์มนะครับที่ใช้คันนี้จะเป็นแบบ EPA 1 ไม่ใช่ EPA 1 สิเป็น EP1 นะฮะแพลตฟอร์มทรงก็แบบมาเป็นคูเป้ SUV เลย นะครับคุณผู้ชม นี่ แล้วก็ ทีนี้ interior ของเขาก็ จริงๆก็เข้าไปดูได้แหละแต่ปัญหามันอยู่ว่า ตอนนี้น่าจะมีการเรียกว่า เตรียมจะบินแล้วมั้งนะเพราะว่าที่ก็เปิด ไอ้สิ่งที่เขาเปิดไปเนี่ยตอนนี้มีคนนั่งข้างในรถอยู่นะแต่ระหว่างนั้นก็เดี๋ยว นะเดี๋ยวโฮจากอวตารก่อนเดี๋ยวไปนั่งภายในอีกทีหนึ่งระหว่างนี้ก็พาไปดู บ้านข้างเรือนเคียงนะครับก็คือบูธอื่นๆที่ มาจะแสดงภายในงานนี้อีก นะครับในช่วงเวลาเดียวกันเนาะว่าจะมีค่ายอะไรมาเนาะนอกจาก Avatr แล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยววนไปดู เลยแล้วกันนะครับนี่ Avatr นะคุณผู้ชม dealer ที่มาลงบูธครั้งนี้ก็จะเป็นแบบ Infinite Automobile นะฮะก็จะเป็น dealer ทางฝั่งกรุงเทพนะครับที่ขายทั้งฉางอันแล้วก็ Avatr เนาะซึ่งตอนนี้ไอตัวที่รับขายฉางอันเนี่ย โอเคฉางอันไทยแลนด์ออโต้ไทยแลนด์ก็เป็นบริษัทใหญ่นะแล้วก็บริษัทที่รับทำเนี่ยคือใช้วิธีการแบบไอออนเลยก็คือส่งตัวแทนแบบขายเป็นแบบ ก๊อกหนึ่งก็คือบริษัทใหญ่ก๊อกสองก็จะเป็นแบบ ตัว distributor ย่อยๆนะฮะของฉางอันเนี่ยมี2เจ้าก็มี Eternity at One นะ ที่รับขาย แทบจะทั่วประเทศเลยแล้วก็กลุ่ม Infinite นะครับที่เป็น dealer ย่อยๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะเรื่องของการ จำหน่ายทั้งฉางอันแล้วก็ Avatr เนาะแล้วนี่ Great Wall Motor นะครับงวดนี้ก็ยังมี แมว2ตัวนะฮะมีทั้ง Good Cat แล้วก็07เนาะ คราวนี้ก็มากับส่วนลดพิเศษนะฮะ ตัว Good Cat นี้นะตัวที่เห็นอยู่นี้ก็ลดไปประมาณสัก 200,000 นะถ้าไม่เอา wall charge แล้วก็แพ็กเกจ GPSI ซึ่งตอนนี้ตัว Good Cat เพิ่งมี model year 2025 แล้วซึ่งคันนี้ยังเป็น model year 24 นะครับประกอบไทย เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันต่างจากรุ่นเดิมยังไงง่ายๆเลย ออปชั่นเหมือนเดิมแต่ที่ต่างอยู่ที่โลโก้ด้านท้ายครับฟังไม่ผิด โลโก้ GWM สลับกับโลโก้ Ora ซะเลยแต่ตำแหน่งเดิมนะ แต่สลับโลโก้แค่นั้นนะครับนอกนั้นไม่มีอะไร นะครับอันนี้คือฝั่งของ Ora Good Cat นะฮะ ราคาพิเศษนะครับก็จับจองก็ได้นะสำหรับพี่น้องชาวโคราชเช่นเดียวกับนี่เลย Ora 07ส่วนลดแหลก นะครับ แวะดูกันได้นะครับส่วน MG ก็ MG นะฮะก็ยังมากับนี่ MG 3 นะครับ นะฮะตัวเริ่มต้นของเขาก็วานไปเนาะลีดมอมานะจ๊ะแต่ว่างวดนี้คือออกบูธครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแอดก็อยากไปดูนะแต่เนื่องจากติดปัญหาบางประการเลยทำให้แอดก็ไม่สามารถพาชมแบบเจาะลึกเต็มๆได้เพราะฉะนั้นก็ขอข้ามและผ่านแล้วกัน นะ ไม่อยากมีปัญหาอะไรง่ายๆฟอร์ดก็ ยังไม่มีของใหม่นะครับก็นอกจาก Ranger อ่ะ กลับมาแล้วนะฮะตกใจตอนนี้เนี่ยฮะนี่ข้างหน้านี่คือ Everest ตัว Platinum นะเพิ่งมาโชว์ ครั้งแรกจริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกของเขานะจริงๆมีครั้งอื่นแต่มาจอดในโชว์รูมแต่อันนี้คือแบบจอดโชว์ ตามบูธเนี่ยครั้งแรกของเขาเลยนะเรนไอ Everest Platinum แต่ง trim หรูแบบนี้นะเครื่อง V6 3000 นะครับดูสเปคเขาดีกว่านี่ V6 3000 ดีเซลนะฮะเกียร์ออโต้10 speed 250 แรงม้าแรงบิด 600 นิวตันเมตรนะค่าตัว 2279 นะครับนี่ ภายนอกก็ประมาณไหนนะเดี๋ยวดู interior เลยนี่พรีเมียมแบบสมชื่อเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยบอกเป็นลาย diamond cut นะแต่ว่าฟีเจอร์ก็เรียกว่าเทียบเคียงกับรุ่น ก็คืออัพจากตัวไทเทเนียมมาหน่อยหนึ่งนะฮะนี่ V6 นะชัดๆเลย นะครับแล้วก็มี XLS นะครับ อันนี้ดูจากลายล้อนี่ยังเป็นโมเดลยาเก่านะ 2024 ก๊อกแรกยังบาง dealer นี่คือว่าเหลือในสต็อกอยู่ประมาณนึงนะครับไปพิเศษตอนนี้ส่วนรถหลังบ้านอาจจะมีประมาณหนึ่งก็แวะดูกันได้นะครับ เนาะยังมีให้ชมสำหรับทางฝั่งของฟอร์ด นะ ก็ว่ากันไปไม่มีอะไรก็ข้ามไปนิด นะฮะแล้วก็มี Mazda นะเจ้านี้เซอร์ไพรส์มากแต่ว่าก็ยังไม่มีของใหม่นะ Mazda ก็มี Mazda 2แล้วก็ CX-3 นะแต่ปีนี้จับตาดูให้ดีๆนะ Mazda ตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปของใหม่กำลังมา บอกได้แค่นี้ เป็นตัวที่หลายคนน่าจะ ลอยคอและรอคอย กันพอสมควร นะครับอ่ะ ก็ว่าไปอันนี้คือทางฝั่งของ บูธรถค่ายอื่นที่มาในงานนี้เนาะทีนี้อ่ะภายในอวตารเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปเจาะนิดนึงอ่ะก่อนจะเข้าภายในเนาะมาดูนี่ frunk กันก่อน ข้างหน้าจะเป็นนี่เลย frunk แบบโอ้โห ความจุนี่ก็ใหญ่ชิดเรียกว่าเทียบเท่ากับไอ E07 นะฮะ ยายุยายุจูยูจูยูนะ มือจับประตูนี่ซ่อนรูปนะแต่ความพิเศษก็คือนี่มันมีความเหมือนกับไฮเทคอย่างหนึ่งก็คือนะ ดึงมือจับทางนี้ปุ๊บแล้วก็ถอยออกมา พี่น้องเอ้ย กรไฟฟ้า นะฮะ แล้วก็นี่เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะ เดี๋ยวคลิปจะบินตอนนี้มาดูที่เดียดีกว่านี่ trim ตกแต่งนี่เป็นแบบสีดำนะเนี่ยตะเข็บก็เนี่ยเทาๆดำๆพวกนี้มีไฟ ambient light นะโอ้ยตรงนี้ก็บุนุ่มชิ้นนี้ก็บุนุ่มนี่ บุนุ่มนะแล้วก็ตัวปรับเบาะจะอยู่ตรงนี้นะก่อนเปิดประตูนี่ก็จะอยู่ตรงนี้ถ้าคุณจะออกรถนะกดที่2ทีนะครับแต่ว่าถ้าแบตหมด ทำไงเอ่ยนี่สลัก มีสลักอยู่ตรงนี้นะ ให้ดึงนะครับเครื่องเสียงเมริเดียนรอบคันนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยไปลองฟังมาก่อนหน้านี้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเสียงก็โอเคนะไม่แย่ใส่กิ๊กอยู่มาตรวัดก็ดิจิตอลนะครับนี่ full function ชัดเจนเรื่องของการใช้ภาษาเรียนต่างๆก็ โอเคนะถูกต้องนะครับ พวงมาลัยเป็นท้ายตัดนะครับ3ก้านนะ trim ก็เป็นแบบสีเงินเงินเนาะแล้วก็เป็นหุ้มหนังสีดำเติมได้แต่เข็บสีขาวเนาะฝั่งซ้ายก็เป็นเนี่ยปรับเรื่องของตัวควบคุมต่างๆแล้วก็ฝั่งขวาเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็มีตัวปุ่มถอยจอดอัตโนมัติมาให้นะมี driver monitor alert แปะมาให้นะครับแล้วก็แผงบังแดดนี่คู่หน้าแต่ขอโทษนะ sizing แบบโอ้โหเล็กไปไหนวะ เล็กชนิดที่เรียกว่าเทสลาต้องร้องเรียกเขาว่าแบบ พอๆกันนะเปิดออกมาอ่ะอันนี้ก็โอเคหน่อยเดี๋ยวจะบังแดดได้แต่ว่าไม่มีกระจกส่องแต่หน้ามาให้ใดทั้งสิ้นเนาะ นี่ ถ้ากระจกมองหลังตีบขนาดนี้นะทางปัญหาย่อมมีทางแก้แล้วเขาแก้ยังไงรู้ไหม กระจกมองหลังอัจฉริยะแบบนิสสันเทอร่าจ้ะ มีมาให้เลยนะพี่น้อง แล้วก็นี่จอสัมผัสตรงกลางนี่ไซส์ใหญ่บานตะโทเลยนะคุณผู้ชมนี่ แต่ขอโทษนะฮะ ไอแค่เปิดฟังอย่างเดียวนะ คุณต้องกดที่หน้าจอ หามาตั้งนานหาไม่เจอแต่เพิ่งมานึกได้ก็ตอนนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย นะฮะ แล้วก็เนี่ยโอ้โห แล้วก็ตรงนี้สามารถแบบหมุนตัวรถแล้วก็เปิดไปต่างๆได้ไม่ว่าจะเปิดฝาช่องฝาชาร์จ เปิดประตูนะรถกระจกพวกนี้ล็อกรถอะไรพวกนี้นะเหมือน Sealion 7 ของ BYD เป๊ะเลย แล้วก็มีเซตค่าต่างๆนานานะฮะไม่ได้เป็นเรื่องของตัว เปิดหน้าต่าง แสงไฟ Driving Mode นี่มีโหมด Eco ประหยัดพลังงาน Spy ก็ Comfort Sport ตัวตรงตัวและ Individual Mode ก็มีนะฮะนี่โหมดการขับขี่ BC Mode เนาะ นะมีเรื่องของการตัวควบคุมพลังงานจะเป็นตัวหน่วงเนาะ ADAS ก็มีมาให้ทั้งตัวควบคุมรถอยู่ในเลนต่างๆนานานะฮะ Adaptive Cruise Control พวกนี้ช่วยเปลี่ยนเลนเพื่อเลี้ยวนะ UDLC มาให้ นะครับ พวกนี้เตือนเปิดประตูนะ Exit Warning ก็มานะฮะควบคุมรถอยู่ในเลนเตือนออกนอกเลนนะฮะ Lane Cross Traffic Alert ก็มานะครับผมนี่เตือนกันชนด้านหน้า พวกนี้นะ ADAS ที่เลย เนี่ยเซตหน้าจอ ไอ้ตรงนี้ นะปรับไฟพวกนี้เครื่องเสียง Meridian เนี่ยสามารถเซตค่าได้นะนี่โหมดเอฟเฟกก็มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ Real Surround VIP ภาพยนตร์ Individual มาหมด นะครับนี่ เสียงสังเคราะห์มีหลายแบบนะจะเป็นแบบ Racing Quantum หรือแบบไร้ขอบเขตแต่แล้วแต่นะฮะสัญญาณเตือนคนภายนอกนะฮะโอ้โหเสียงสังเคราะห์ภายนอกก็มีแบบแฟนซีไร้ขีดจำกัดก็มีนะลำโพง50เฮ้ยมันซ่อนอยู่ในนี้นะคุณผู้ชมเพิ่งเห็นว่ามีเพราะมันมี AD บอกนะครับคำสั่งเสียงก็มาแต่ว่าอย่ามาขอไม่ลองแล้วกันแล้วก็นี่ของเซตค่า อื่นๆนะฮะ นี่ เซตค่าต่างๆนานาหน้าจอเมนูก็มีเรื่องของ media นะตั้งค่าระบบตัวรถก็คือตัวเมื่อกี้โทรศัพท์บลูทูธบีจัดการพลังงานนะดูกราฟนิดนึงตอนนี้นะฮะรถก็แบตเหลือ 52% นะวิ่งได้อีก358กิโลเมตร นะครับ แล้วก็กราฟต่างๆนานาพวกนี้ข้อมูลการเดินทางต่างๆนะครับส่วนบุคคลพวกนี้โหมดสถานการณ์เหมือนดีพอเป๊ะเลยนะโหมด camping pet mode โหมดกองไฟล้างรถพวกนี้รักษาอุณหภูมิ theater mode ก็มานะครับนี่ โอ้โหนี่นะเครือฉางอันก็นี่ฮะ หาอะไรแบบแก้เหงาเอาใจคนจีนนะ กล้องหน้ารถก็มานะครับนี่ ตัวกล้องติดหน้ารถติดให้จากโรงงานเนาะ มีเรื่องของ manual นะครับนี่ detail ก็โอ้โหดีสารพัด เยอะจัดเลยนะ การเตรียมการพวกนี้ เนี่ยคู่มือ setting เนี่ยเรื่องของปรับเบาะเนี่ยปรับระบบตรงระบบนวดคันนี้มีเบาะนวดนะเฮ้ยนวดก็พอใช้ได้แต่ว่ายังไม่เท่ากับของ Good Cat ที่ผมเคยจับนะ APA ถอยจอดอัตโนมัตินะมีแผนที่มาให้มีโจ๊กให้ด้วยนะให้เล่นแล้วก็ที่สำคัญกล้องรอบคันนี่ ขออนุญาต ดูกล้องหน่อยนะฮะ กล้องรอบคันจะประมาณนี้ความคมชัดเป็นการส่วนตัวนะมองว่ารู้สึกแบบ ชัดเทียบเท่ากับดีพอนะครับนี่แล้วก็ไปแบบ3มิติโหมดนะโอ้โหขอโทษนะนี่ แตะนิดเดียวนะจอโคตรลื่น จอโคตรลื่น ผู้ชม ไอความลื่นเนี่ยยอมจริงๆแต่ว่า ลื่นไป นะเป็นการส่วนตัว กลับไปที่เนี่ยเซตค่าตัวรถก็ประมาณนี้แล้วแล้วก็มีจอฝั่งผู้โดยสารมาให้ด้วยนะผู้ชมเนี่ยสำหรับ ผู้โดยสารตอนหน้านะว่าอยากกดเล่นอะไรก็ว่าไปนะเนี่ยมีปุ่ม home แล้วเล่นเพลงเล่นดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็มีปุ่ม SOS มาให้ด้วยเนาะสำหรับใครที่แบบ โทรเรียกรถฉุกเฉินหรือว่ารถเสียยางแตกอะไรพวกนี้นะไฟฉุกเฉินก็อยู่ข้างบนเหมือนกับอู้หลิงเป๊ะเลยการเปิดประตูก็อย่างที่ว่าฮะถ้ารถปิดประตูแล้วถ้าจะเปิดประตูต้องกดปุ่ม2ที่และประตูจะเด้งมาแบบกรอนไฟฟ้านะครับ อ่ะ แล้วก็ scuff plate เอาหน้า standard อยู่แล้วนะครับวิธีปิดก็จะ เป็น นี่ ดึงมือจับแล้วก็ประตูจะปิดเองนะครับเซ็นเซอร์ตัวจับรอบคันแน่นอนอ่ะดูฟังให้อีกรอบหนึ่ง นะโอ้โหใหญ่บรโทเลยนะ แล้วก็มีเรื่องของตัวนี้เปิดเข้ามาอ่ะไม่มีอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของนี่ตัวน้ำยาฉีดกระจก นะครับ แล้วก็มาดูเบาะหลังกัน ปึ๊บ ถอยหลัง นี่แผงประตูด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยอันนี้ก็บูดนุ่มเหมือนกันนะสีดำนะฮะไฟ ambient light ก็มานะครับนี่ซื้อกรอบกระจกไฟฟ้าเสียทั้ง4บานจะเป็นแบบดำด้านหมดเลยนะครับแล้วก็นี่กรอบไฟฟ้าก็อยู่ตรงนี้นะแต่ถ้ารถแบตหมดทำไงเอ่ยนี่สลักก็อยู่ตรงนี้นะครับซ่อนอยู่ตรงนี้เลยเบาะด้านหลังก็แน่นอนฮะสเปซความกว้างนี่ อ่ะดูทีละเต็มๆดูทีละเต็มๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีช่องตรงนี้สำหรับเสียบไอตัวขายึดแท็บเล็ตเนาะแบบรถยุโรปเป็นเลยแอร์หลังก็มีมาให้นะฮะ standard แล้วก็มีช่องชาร์จ Type A ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็พักเท้าแขนเบาะหลังก็มีนี่ เปิดออกมาก็ใส่ของได้นิดนึงแต่ประทานโทษนะฝาโอโอ ประกอบนี่นะ หลังคา panoramic glass roof เต็มบานนะครับผมนี่เลย โอ้โห ดูดาวได้แบบอลังช่างมากเลยนะคุณผู้ชม feeling การนั่งเป็นไงพักพิงศีรษะเบาะหลัง ดันนิดนึง แต่ปีกแผ่นรองหลังกับรองนั่งเนี่ยการอกกระชับนี่แบบมีความผสมผสานระหว่าง Aion V กับ Hyundai Ioniq 5 มากอะแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยโอเคใช้ได้นะ แต่ว่าเนี่ย legroom กว้างโอเคเหลืออยู่นะคุณผู้ชมอ่ะเบาะหลังว่าไปแล้วเฮ้ยเบาะหน้า ยังไม่ได้ลองเลย แต่มีคนลองแล้วว่ะ จะเอาไงดีวะ อ่ะ ยังไงสินะและที่สำคัญรถคันนี้มีประตูดูดนะครับ เดี๋ยวลองเบาะหน้าใหม่อีกทีนึง อยากรู้ feeling เป็นไง พนักพิงศีรษะดันจะเยอะกว่านั้นหน่อยนะแต่ headroom เนี่ยเหลือแน่นอน เดี๋ยวนะแผ่นรองนั่งไหนดูดิ ปรับตรงนี้ใช่ไหม ปรับนี้โอเค นะ legroom นี่4 นิ้วสอดใช้ได้นะ ปีกรองหลังถ้าคนตัวใหญ่นั่งก็จะโอเค แต่แผ่นรองนั่งเนี่ยกระชับโอเค ก็รวมๆแผ่นรองนั่ง รับได้ นะฮะ ไอความน่าเป็นห่วงก็ system ข้างในเนี่ยส่วนตัวมองว่าไม่น่ามีปัญหา นะ ฟังก์ชันไม่มีปัญหาแต่ส่วนตัวสรุปเลยนะ ติดก็คือ 1 ฟังฟีเจอร์ เอาทุกอย่างกองไว้ที่หน้าจอก็คนที่แบบ new to car หรือว่าพวกผู้สูงอายุที่ใช้รถนี่ก็อาจจะปวดหัวนิดหนึ่งสองถ้าซ่อมที่ใส่ด้านหลังก็อาจจะติดหน่อยนะครับ ก็ต้อง ดูกันดีๆแล้วกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายเรื่องของบริการหลังบ้านสไตล์รถจีน น่าเป็นห่วง นะครับ ก็เสี่ยงได้เสี่ยงนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่เลยฝาท้ายไฟฟ้านะคุณผู้ชม นี่ SUV นะ แต่ฝาที่เปิดออกมาประทานโทษ นี่อวตารเขาตั้งใจเล่นอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่ ฝาเปิดออกมาราวกับรถซีดานนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ดูทั้ง space ด้านหลังนี่เบาะหลังนี่พับแบบ 60-40 นะคุณผู้ชมเนี่ยจุได้ลึกประมาณหนึ่งนะ เปิดออกมาแน่นอนไม่มียางอะไหล่เพราะข้างใต้นี่มีแต่แบตเตอรี่แล้วก็มากับพวกอุปกรณ์ชุดป่ายางฉุกเฉินป้ายสามเหลี่ยมพวกเสื้อสะท้อนแสงส่วนไอตัว ไอพวกอุปกรณ์เช็ดรถต่างๆ อันนี้ก็ทีมเซลล์จัดการเองนะฮะโอเค ก็ ว่ากันไปนะอ่ะนี่คือ Avatr 11 นะครับ พี่น้องชาวโคราชท่านใดตอนนี้นะ อยากสัมผัสรถคันจริงนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพมาที่เซ็นทรัลโคราชตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงต้นมีนาคมเนาะมีรถมาให้ดู 1 คันถ้วนนะครับ ใครที่อยากสัมผัส ก็แวะมาดูได้นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้แอดก็มาดูเองเนาะไม่เป็นการจ้างมาอะไรทั้งสิ้นบอกก่อนนะฮะ ทีนี้คำถามก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสรุปรถใหม่ทีละค่ายดีกว่านะเมื่อกี้มาสด้า เกริ่นนำไปแล้ว Avatr Changan ปีนี้ ไม่นานเกินรอสิ้นเดือนหน้า น่าจะมีตัว ERV ใหม่กับไฟฟ้าตัวใหม่มาอีกรุ่นหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะเอาตัวไหนมานะ ถ้าเป็น ERV ก็ ระหว่าง S05 S05 อันนี้ก็เป็นไปได้มากที่สุดเพราะว่าไอ้ฉางอันที่เข้าบ้านเราเนี่ยมาในนามแบรนด์ Deepal นะครับ แต่ว่าที่มีข่าวลือตอนนี้มันมี spy shot ไอ้ UNI V กับ CS75 ที่คือ trailer ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ว่าตกลงแล้วจะขายไทยหรือเปล่านะ ก็ ไม่ชัวร์เหมือนกัน ส่วน Hunter กระบะ ERV ก็มีแผนเลื่อนนะ ได้ยินมาเลื่อนจากเดือน 3 ไปเป็นช่วงกลางปี เป็นอย่างเร็วนะครับ แล้วก็ Avatr 07 ปีนี้มาทันหรือเปล่า ปลายปีต้องรอดูนะครับ ก็ฉางอาจจะประมาณนี้ Great Wall Motor ก็โอเค คิวต่อไปแท้ง 300 แท้ง 500 Power 35 เครื่องดีเซล เดี๋ยวกำลังตามมานะครับ ในช่วงแรกๆ จากนั้นก็ช่วงครึ่งหลังก็จะเป็นพวก Jolion Pro ตัว Minor Change Power 6 Minor Change แล้วก็ปลายปีจะเป็นเว่ย80 เว่ย80 ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันเอา MG ก็แน่นอนฮะเปิดมาปีนี้ก็จะมีทั้ง IM6 นะครับ ก็ เป็นมาแน่นอน MGS5 หรือ ES5 ก็มาแน่ๆ ประกอบไทยแน่ๆ ขับหลังนะฮะ มอเตอร์เดี่ยว แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น MG ZS Hybrid Plus นะ MG HS ไม่แน่มาหรือเปล่า MG Extender EV ก็มาหรือเปล่าไม่ชัวร์ นะฮะ ก็รอดูกันต่อไปยาวๆเนาะในช่วงหลังจากนั้นLeapmotor ปลายปีน่าจะเป็นตัวเล็ก SUV ตัวเล็กของเขาที่ชื่อว่า B10 ก็มา แผนว่าจะมานะครับผม แล้วก็ Ford ปีนี้ก็มีแต่รุ่นพิเศษนะครับ ก็คือ Ranger Tremor มาก่อนเนาะ แล้วก็จากนั้น Wildtrak X ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกหรือเปล่า แล้วก็สารพัดรุ่นอื่นตามมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจก็รอดูกันยาวๆนะครับ อ่ะ นี่คือสู่รถใหม่เบื้องต้น กันในคลิปนี้เนาะ และนี่คือบุก Car Live นะครับผม อ่านว่าบอุกบุกวัก CAR วัก LIVE นะครับ บุก Car Live นะครับ หมดเวลาแล้วขอบคุณผู้ชมที่สละเวลามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็เจอใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ ไปชมงานไหนในแบบสดสดติดตามให้ดีๆนะ ลือกันว่าสัปดาห์หน้าไม่แน่จะมาอีกหรือเปล่า รอดูกันต่อไปนะฮะแอด Yota Yongburee ลาไปก่อนเนาะเจอใหม่ไลฟ์หน้าครับไลฟ์นี้สวัสดีครับ